ลิงลูกลูก
อืม
ดาว ดาว ดาวดาวดาว
มีมาให้อาหารลิงครับผมให้ผลไม
นู่นลิงแต่โอ้ลิงก้ระโดดลงน้ำน่ะอยู่
มีศาลพระการครับผม
ดาวเอาไป ไปเอาเสียงเสียงก็ก็ ลิง ลิงก็ตก ลิงก็ตกไปตายไปไปตรงโน้นเลย
อืม
นะคะ
เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยให้ตรงเนี้ย
เดี๋ยวขอเดี๋ยวขอจอดรถก่อนนะครับผม
Wow.
อืม เยอะมาก มีแล้ว
มีแล้วมีแล้ว อ่ะเดินลงเนี้ย มันไม่ลุมหรอกไปลองดูอ่ะเดี๋ยวเธอถ่ายให้
สาธุปกป้องลูกด้วยของลูก
โยดูพ่อเอาอาหารให้ลิงนะ เดี๋ยวพ่อจะเอาอาหารให้ลิง โน่นลิงกินเต็มเลย เห็นไหมเห็นลิงกินไอ้นี่ไหม
ลงมาเหรอ
ไม่น่ากลัว
โหไม่ทำอะไรหรอก เออครับวันนี้ครับ อ๋อที่ศาลพระการนะครับผม อ๋อ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวลงไปเหรอเหรอลงไป ศาลพระการนะครับ
ถ่ายตัวนี้ดิ ไหนรูปปั้นอ๋อรูปปั้นนั่นไงอืม
พ่อพ่อมันเป็นลูกปั้น
หนอ
อืม เดี๋ยวมาถ่ายกับเพื่อนเรา
ไปไหมดูถ่ายไหมดูไหม
อ๋อ ครับ นี่คงไม่เกิดเหตุการณ์ลิงตีกันนะครับวันนี้
แยกกันใหญ่เลย
แย่งกันใหญ่เลยครับ
ดูดูดู
โอ้โห เจ้า แต่ว่าขาขาใหญ่ เออ โอ้โห โอเคนะ เดี๋ยวก็หน้ามาเลี้ยงใหม่นะ ไอ้กล้วยเกล้วยนี่ยังไม่สนใจเลยสนใจกับแตงโมอย่างเดียวเลยอ่ะ เออ ชอบแตงโมอย่างเดียวเลยมันหวานหวานนะเนาะผมว่านะ อ๋อ ดีเหมือนกันนะมันไม่ลมอากาศเนาะ รู้ความ โอเคครับ เดินทางต่อครับวันนี้ ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับผม อ้าว อันนี้ก็หนึ่งตัวเหรอครับเนี่ย ไหนโชว์ หนึ่ง
ไหนโชว์ดิลิงเจ๊กเจ๊กทำไง
โอเค บ๊ายบายครับผม